ใครชื่ออะไร
พูดว่าอะไรนะ
<laughs> นี่คือหมูป่าไง
หมูป่าชื่ออะไร
นี่เป็นอีกตัวหนึ่ง
หมูป่าชื่ออะไร
หมูป่าชื่อทีมอนกับพุมบ้า
อ่ะตัวไหนชื่ออะไรเร็วๆอ่ะดีๆดี
ไม่รู้ ไม่รู้รู้แต่ซิมบ้า
ๆอ่ะสรุปสรุปจะให้หนูเป็นตัวอะไร
เป็นสิงโต เป็นหมูป่า
หมูป่าชื่อ
หมูป่าชื่อทีมอนกับพุมบ้า
พี่แนนเป็นตัวไหน
เป็นอีกตัวหนึ่งอะ
ตัวไหน
ตัวอีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่หมูป่า
ตัวเล็กๆอ่ะ
มันคือตัวอะไรที่มันพูดไม่รู้เรื่องพูดไปพูดมา
ว่าว่ามันชื่ออะไร
ฮะ
ว่ามันชื่ออะไรมีสองชื่อเนี่ยทีโมนกับพุมบ้า
โหยากเลยเดี๋ยวขอนึกก่อนนะ
ทีโมน
ไม่รู้ก็น่าชื่อทีมอนนะ
หรือพุมบ้า
บ้าก็ไอตัวนั้นน่ะ มันตัวตัวหมูป่ามันเรียกทีมอนตัวนั้น โหยาก โหยิ่งกระสอบอีก ไม่มั่นใจ
น้ำตาเล็ด น้ำตาเล็ด
Nicky เป็นหมูป่า
<laughs> แล้ว
แค่นั้นแหละพี่เป็นอีกตัวหนึ่งชื่ออะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ
ที่มันบอกว่า มีกลุ่มแก๊สที่ลุกไหม้ห่างจากเราเป็นล้านไมล์
ที่มันบอกว่า ใช่แล้วก็ไอ้ควันกระดำกระด่างอะไรนั่นน่ะที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าน่ะ
ไอ อ่าไอตัวที่พูดแต่ว่ามีกลุ่มแก๊สที่ลุกไหม้คือตัวไหน
มันคือหมูป่าไง
หมูป่าชื่อ
ไม่รู้
<laughs> แล้วตัวบอกว่าข้างบนนั้นมันคือหิ่งห้อยน่ะสิ
แห่งอ้อยอะจิ
หิ่งห้อยที่ขึ้นไปติดบนไอแผ่นกระดำกระด่าง
นั่นแหละ ใช่พี่จะเป็นตัวนั้น
ตัวนั้นชื่อ
ไม่รู้
แล้วว่า
มันคือตัวที่นอนในถ้ำแล้วนอนไม่หลับปะที่มันจุดไฟได้อะตัวเดียวกันปะ
ไม่ใช
อ้าว่คนละตัวเหรอ
ตัวนั้นมันซิด
อ้าว
ซิดอยู่เรื่องไอเอด <laughs>
มันผสมกันได้ยังไง
โอ้ยเนาะ
ที่มันกับพูมบ้ามันอยู่กับสิงโตใช่ไหม
ฮะ
มันอยู่กับสิงโต
ใช่
ซิมบ้า
อันเนี้ยเรื่องซิมบ้าแต่เรื่องนั้นน่ะเสือเขี้ยวดาบแล้วก็แมมมอส
ไอเอ็ดมันอยู่กับเสือเขี้ยวดาบ มันก็เป็นสัตว์เหมือนกันน่ะ
มันต่างกันมากเลยนะ
มันคนละยุคกัน
เออมันคนละเรื่องมันคนละเรื่องกันใช่
มันคนละทวีปกันด้วย มันคนละ มันแค่คล้ายๆกันน่ารัก
<laughs> สรุปมันชื่ออะไรหมูป่า
ไอตัวนั้นมันเป็นจิ้งเหลนใช่ไหม
ใช
ใช่
่
หมูป่าชื่อ คุมบ้า
ถูกต้อง แล้วตัวที่พี่แนนจะเป็นชื่อ
ทีโมน
เออ
มันไม่น่าชื่อทีโมนนะเนาะ
มันถึงตะโกนเรียกว่าทิโมน
มันไม่น่าชื่อทีโมนนะเนาะ
น่ะหมูป่ามันเรียกทิโมน ใช่ไหม
สรุปทีโมนกับพุมบ้า
และไอ้ตัวนั้นเรียกพุมบ้าบ้าสมชื่อเพี้ยนไปแล้วเหรอจะไปสู้กับสิงโตเนี่ยนะ
มันอยู่กันสองตัวแต่มันไม่ใช่พี่น้องกัน
ไม่ใช่แต่มันกินหนอน
เออมันอยู่ในขอนไม้
มันกินหนอนด้วยกัน
เออมันไปหาแมลง
ใช่ใช่แต่มันไปสู้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับซิมบ้า
มันเลี้ยงทิมบ้ามาไง
มันเลี้ยงซิมบ้ามันด้วย
ใช่ให้ทิมบ้ากินหนอน
แต่ซิมบ้าก็ไม่งงเหมือนมัน
ไม่งงไม่งงแต่ว่าเขาก็ร้องเพลงทาคูน่ามาทาท่าด้วยกันนะ
ใช่ ไง
ส่วนซิดอ่ะคือสล็อต
จะกังวลทำไม โถ Nicky ขนาดพระเอกเรื่องนั้นยังผมดองเลย
วินดีเซล
คนนั้นไงฝรั่งฝรั่งผู้ชายอะตัวลำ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 เออตัวลำลำผมทองทอง
ใช่ใช่ ผมท้องคนที่ตาย โว้
กูกระเดามั่วไปเลยกูเคยจำตัวอะไรในหนังได้ไหมเนี่ย
ไปกินข้าวเถอะแต่จริงๆเราต้องเสริมอาหารเข้าไปในสม
ทีมอนกับพุมบ้า
ในสมองเราได้มี cerebellum เพิ่ม
เรามีอยู่แล้วไง
เนี่ยความน่าเชื่อถืออยู่นั้นแหละ
เออ
เดี๋ยวอัดคลิปนี้แล้วไปลงให้ทุกคนได้ดู
เอ้าก็เราชอบออกกำลังกายเราไม่ได้ชอบจำหนังนะหน่อย
สรุปชื่ออะไร
ทีมอน
หนูล่ะ
พุมบ้า
โอเคเป็นบุมบ้า
น่ารัก ความน่าเชื่อถืออยู่นี่แหละ
ไม่เป็นไร
บ้าบอนะ
อืม
บ้าบอ